เขามีอะไรปิดบังคุณ เขาปิดบังคุณในเรื่องอะไรขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ นึกถึงคนที่อยู่ในใจของคุณไว้นะคะ เขามีเรื่องอะไรที่ปิดบังคุณไว้ ซ่อนคุณไว้ ไม่ได้บอกกับคุณนะคะ หกไม้นะคะ เขากำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เป้าหมายที่ค่อนข้างแน่ชัดแน่วแน่นะคะ แต่อาจจะเป็นการลงมือทำเอง แอบทำเอง แล้วก็ไม่ได้บอกกับคุณนะคะ แต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่แย่นะคะ เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ดีมากๆด้วยนะคะ สี่ดาบนะคะ บอกไม่ได้นะคะ พลังงานของเขาเก็บไว้ซ่อนไว้ แต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่จะเก็บตลอดไปนะคะ เป็นแค่การเก็บไว้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ อุบไว้ก่อน ซ่อนไว้ก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ The Emperor นะคะ พลังงานค่อนข้างดีเนาะ สิ่งที่เขาแอบไว้ปิดไว้ซ่อนไว้แอบทำตามลำพังนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้ความรักของคุณทั้งคู่ในอนาคตดีขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ หรือว่าแอบจะเซอร์ไพรส์อะไรคุณก็ได้ พลังงานของ The Emperor เนาะ คนที่มีความรับผิดชอบ มีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความหนักแน่น มีความมั่นคง หากว่าเป็นความรักก็รักเดียวใจเดียวรักเพียงแค่คุณนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาแอบทำเป็นสิ่งที่เขาจะทำเพื่อเซอร์ไพรส์คุณ ทำให้คุณดีใจ ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณภูมิใจในตัวเขานั่นเองนะคะ